สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้าก็คลิปนี้ผมจะมาร้องเพลงนะครับเหมือนเดิมเลย นะครับผลงานเพลงที่ผมจะมาร้องก็คือเพลง สิ่งเดียวที่ผ่านมา เพลงจะเพราะไม่เพราะพันผือยังไงก็ขออนุญาต ให้เพื่อนๆนั้นรับฟังเพลงให้จบนะครับทุกใจพันผือก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเพลงเพราะไม่เพราะนี้ คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผม ไม่เสียเวลาเริ่มต้นฟังเพลงเลยนะครับ สิ่งเดียวที่ผ่านมา ก็อาจมีคราบน้ำตา ของความยินดีและเสียใจ โปรดอย่าไปสนใจ ถ้ามันทำร้ายกันในตอนนี้จะดีกว่า สู้ต่อเพื่อวันข้างหน้า ดูว่าดี ดีกว่าในวันนี้และเมื่อวานจมอยู่กับการเสียใจ มันไม่ดีเพราะมันไม่มีประโยชน์โปรดเข้าใจ ย้ำไม่ทำเพื่อวันพรุ่งนี้ จะดีกว่า ไม่ต้องมาทนทุกข์อยู่กับการจองจำซ้ำๆอยู่ที่เดิม เริ่มต้นใหม่คิดใหม่ตอนนี้ ยังไม่สาย ก่อนที่จะกลายเป็นช้าลงไป ไม่อาจย้อนคืน เพราะชีวิตของคนเรา ในทุกก้าวควรท่องจำก็ย้ำไม่ทำแต่สิ่งดีจะไม่มีภัยมารุกรานการเวลาเปลี่ยนผ่านไปก็อาจโชคดีหรือโชคร้ายถ้ายังทำดีกันต่อไปคงอีกไม่ไกลอาจได้สมหวังกันเสียที ย้ำไม่ทำเพื่อวันพรุ่งนี้ จะดีกว่า โว้โว้ ไม่ต้องมาทนทุกข์อยู่กับการจองจำซ้ำๆอยู่ที่เดิม เริ่มต้นใหม่คิดใหม่ตอนนี้ ยังไม่สาย โว้โว้ ก่อนที่จะกลายเป็นช้าลงไป ไม่อาจย้อนคื น ย้ำไม่ทำเพื่อวันพรุ่งนี้ จะดีกว่า โว้โว้ ไม่ต้องมาทนทุกข์อยู่กับการจองจำซ้ำๆอยู่ที่เดิม เริ่มต้นใหม่คิดใหม่ตอนนี้ยังไม่สาย โว้โว้ ก่อนที่จะกลายเป็นช้าลงไป ไม่อาจย้อนคืน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงที่ผมได้ร้องให้ฟัง ชื่อเพลงว่าสิ่งเดียวที่ผ่านมานะครับ เพราะไม่เพราะยังไงก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับผมก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วครับผม คือเพลงนี้ผมเขียนไว้นานแล้วนะครับก็เลยเอามาร้องให้ฟังในช่องนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายๆเพลงเนาะที่ร้องไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลงอดีต เพลง ฝนตกไม่ทั่วฟ้านี่ก็ กำลัง เรียกว่าไต่อันดับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเพลงอะไรเพลง จ็อบทางที่ยังเจ็บโอ้เยอะแยะครับในช่องนี้ร้องเองแต่งเองจ้านี่เขียนเพลงแล้วก็ร้องไว้เยอะพอสมควรครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ ช่วยกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรตรงไหนที่อยากจะเสนอแนะใต้คอมเมนต์นะครับก็แนะนำได้บ้างนะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอ เป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็ ผ่านมา 3-4 วันแล้วเพิ่งได้ถ่ายก็โอเคนะครับ ยาวมามากพอแล้วอยากให้เพื่อนๆไปทำอย่างอื่นบ้างก็เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า นะครับผมสวัสดีครับผม